โรงเรียนบ้านขนาดมอญ เป็นที่อบรมสั่งสอนนักเรียนมาหลายรุ่น ตั้งอยู่ที่ตำบลตาตุม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันก็ครบ หน้าที่แห่งนี้คือแหล่งบ่มเพาะต้นกล้าที่ดี ให้เติบโตเป็นคนดีและมีความสุข คุณครูทุกท่านนั้นทุ่มเท ทั้งกายใจให้แก่ศิษย์ สอนให้รู้ถูกและผิด
ขนาดมอนถิ่นคนดีสีสง่า เราชาวประชาร่วมใจกันสร้างสรรค์ ทำความดีถวายองค์ราชัน ขนาดมอนนั้นได้ขึ้นชื่อระบือไกล ต้นตะเคียนสูงเด่นเป็นสง่า ที่อารีเขียววิไล สร้างสรรค์ชีวิไล ภูมิใจ
អាយាយយាយខណោះក៏ងនោះឲ្យទីផងក៏បាន។
ที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ซึ่งเราก็จะมี กิจกรรมคร่าวๆนะครับ ก็คืออันดับแรกเราจะ เซ่นไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนนะครับ ก็คือ ต้นตะเคียน
มอน น้ำเงินเหลืองเรืองรางของเรา
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ตอนนี้นะครับ นักเรียนของเราก็พร้อมกับผู้ปกครองก็ พร้อมใจกัน ทำบุญตักบาตรนะครับ
ขนาดมอนถิ่นคนดีสีสง่า เราชาติประชาร่วมใจกันสร้างสรรค์ ทำความดีถวายองค์ราชัน ขนาดมอนนั้นได้ขึ้นชื่อระบือไกล ต้นตะเคียนสูงเด่นเป็นสง่า เทียนทองเฟื่องฟ้าดูสดใส การเรียนดีกีฬาเด็ดเน้นวินัย ร่าเริงแจ่มใสมีวินัยใฝ่คุณธรรม น้ำเงินเหลืองเรืองรางของเรา เร่งเร้าคุณธรรมนำศึกษา ร่วมแรงร่วมใจพัฒนา การศึกษาดีกีฬาแกร่งกล้าสามัคคี ขนาดมอนสร้างคนสร้างชาติ องค์อาจเป็นสง่าราศี ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีณที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน
โอเคครับ
น้ำเงินเหลืองเรืองรางของเรา เร่งเร้าคุณธรรมนำศึกษา ร่วมแรงร่วมใจพัฒนา การศึกษาดีกีฬาแกร่งกล้าสามัคคี ขนาดมอนสร้างคนสร้างชาติ องค์อาจเป็นสง่าราศี ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีณที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอนณที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน ขนาดมอนถิ่นคนดีสีสง่า เราชาวประชาร่วมใจกันสร้างสรรค์ ทำความดีถวายองค์ราชัน ขนาดมอนนั้นได้ขึ้นชื่อระบือไกล ต้นตะเคียนสูงเด่นเป็นสง่า เทียนทองเฟื่องฟ้าดูสดใส ความเรียนดีกีฬาเด็ดเน้นวินัย
ป สี่เข้มแข็งครับโอ้ยได้หนึ่งกอง
ร่าเริงแจ่มใสมีวินัยใฝ่คุณธรรม
สองกองครับ ตอนนี้หมดงานปสี่
น้อมเงินเหลืองเรืองรองของเรา
ครับ อือหือ before and after ครับอือหือสองไม้สองมือ
เร่งเร้าคุณธรรมนำศึกษา
ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกันครับ
ร่วมแรงร่วมใจ
โอเคเลยครับเลยเลยเลยปสี่
พัฒนา
ครับเลยเลยครับ
การศึกษาดีกีฬาแกร่งกล้าสามัคคี
โอ้โหเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ขนาดมอนสร้างคนสร้างชาติ องค์อาจเป็นสง่าราศี ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี ณ ที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน น้อมเงินเหลืองเรืองรองของเรา เร่งเร้าคุณธรรมนำศึกษา ร่วมแรงร่วมใจพัฒนา การศึกษาดีกีฬาแกร่งกล้าสามัคคี ขนาดมอนสร้างคนสร้างชาติ องค์อาจเป็นสง่าราศี ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี ณ ที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน ณ ที่แห่งนี้คือโรงเรียนบ้านขนาดมอน